สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ทริปนี้เราจะไป Prachuap Khiri Khan ซึ่งขาไปเราเจอทั้งฝน เจอทั้งแดด และโกโปรที่ปลิวหายไปกับสายลมเรียบร้อยแล้ว และยังมีรถล้มอีกนะครับผม เป็นการล้มที่โง่มากๆครับ ขึ้นไปเหยียบบนพื้นกระเบื้องแล้วลื่นล้ม ยังไงฝากติดตามในช่วงต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว ผมเริ่มออกเดินทาง เพื่อไปยังจุดนัดพบจุดแรก ซึ่งผมนัดพี่อีกคนนึงไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ว่าเดี๋ยวผมไปรอที่จุดนัดพบจุดแรกก่อน เพราะตัวผมเองนั้นไม่ค่อยไปฝั่งพระรามสองสักเท่าไหร่ กลัวจะไปไม่ถูก ตอนนี้ก็ผมมาถึงปั๊มที่เรานัดเจอกันไว้แล้วนะครับผม ตอนนี้พี่ก็มาถึงแล้วนะครับผม เริ่มเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางต่อไป ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ขับช้าขับเร็วก็ถึงอยู่ดี ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว เจอกับแอดมินเพจตลอนไลน์ด้วยนะครับผม
That special place, and if I stay too long, I'd probably break down and cry. Whoa, sweet child of mine.
ตอนนี้นะครับผมทุกคนก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆ ใกล้จะครบแล้วครับผม อีกสักพักเราก็จะออกเดินทางไปยังร้านกาแฟลมดีคาเฟ่นะครับผม ทางมาถึงร้านกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะได้ดื่มด่ำกาแฟให้ชื่นปอดก่อน แล้วเราค่อยเดินทางกันต่อไป ตอนนี้นะครับผมมีพี่คนในกลุ่มโทรมาบอกว่ายางหน้าแตก เราก็ไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็รอเปลี่ยนยางครับผม ทำอะไรไม่ได้ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว ในตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม เราก็กลับมาดื่มกาแฟและพักผ่อนเพื่อรอออกเดินทางต่อไป ตอนนี้รถก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เดินทางต่อไปยังปลายทาง Prachuap Khiri Khan ต่อไปครับผมตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงมาแล้วนะครับ และมีฝนตกปรอยๆลงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มขับช้าลง เพื่อที่จะจอดเก็บอุปกรณ์สัมภาระ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อน เดี๋ยวเผื่อข้างหน้าฝนตกหนัก โทรศัพท์เราจะไม่รอดแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางต่อแล้วนะครับผมหลังจากเก็บอุปกรณ์สัมภาระเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดสายนะครับผม ตอนนี้ข้างหน้าฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับผม ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้ว เราก็จะได้ขับได้อย่างสบายใจขึ้นมาหน่อย เพราะพื้นถนนไม่ลื่นสักเท่าไหร่ละ
Where do we go? Where do we go now? Where do we go?
ตอนนี้เราก็เริ่มเคลื่อนพลออกไปเรื่อยๆนะครับผม พอถนนเริ่มโล่งเราก็เริ่มใส่เข้าไปไม่ยั้งครับผม ใส่กันไปแข่งกันไปเรื่อยๆ เน้นปลอดภัยนะครับผม ไม่ได้ประมาทนะครับ ตอนนี้ถนนก็เป็นใจโล่งท้องฟ้าก็เปิดกว้าง เราก็ขับกันไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบครับผม ขับไปเรื่อยๆ ขับตามกันไป ไม่ได้รีบสักเท่าไหร่
Well, it happened years ago When you lived on Stanhope Road, we listened to your sister when she came home from school. 'Cause she was two years older and she had boys in her room. I listened outside, I heard her. All right. Well, that was all right for a while, but soon I
ขับมาสักพัก ผมรู้สึกว่าน้ำมันผมเริ่มหมดเร็วขึ้นครับผม แล้วข้างหน้าก็จะมีปั๊มอยู่ เราก็ต้องแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะครับผม พอมาถึงปั๊มปรากฏว่ากล้องโกโปรที่ผมติดไว้ด้านหลัง แตกเรียบร้อยครับผม หายไปแล้ว เศร้าเลยครับผมแบบนี้ทำอะไรต่อไม่ได้เลย ก็ต้องทำใจแล้วครับ แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อไป เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้
Yeah, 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 yeah. When I saw you next day, I really couldn't tell, 'cause you might go and tell your mother. And so you went with me. Oh yeah, Neve was coming on. And I thought I heard you laughing when his mum and dad were gone. I listened outside, I heard you. All right. Oh, I wanna take you home.
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงถนนเลียบชายทะเลเรียบร้อยนะครับผม ขับไปเรื่อยๆ เพื่อชมวิวกันต่อไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในกองบินที่ห้าอ่าวมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะเราได้ทำการจองที่พักไว้ที่นี่
Couldn't last too long.
คืนนี้เราก็จะได้นอนที่นี่ครับผม
I came home one day.
พอมาถึงแล้วท้องฟ้าสวยมาก ทะเลเปิดกว้าง ท้องฟ้าเปิดโล่งเลย นั่งชิวๆครับผม สักพักรู้สึกคอแห้งก็ถือโค้กสปองเดินเล่นชายทะเลดีกว่า ตอนนี้เราก็พูดคุยพบปะกันสนุกสนานเฮฮาครับผม
You won't believe it's true. I only went with her 'cause she looks like you, my God. Oh, I wanna take you home. I wanna give you children. You might be my girlfriend. Yeah.
พอตกเย็นมาเราก็มีภารกิจล่องเรือไปตกปลาหมึกกันนะครับผม เราก็ได้ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว เพื่อไปตกหมึกกลางทะเล เพื่อไปขึ้นโป๊ะที่เขาตั้งไว้อยู่กลางทะเลนะครับผม แล้วก็ได้ขึ้นบนโป๊ะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็นี่ครับ แอดมินกุ๊กเพจตลอดไลฟ์ครับผม ยังไงอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยล่ะ แล้วก็นั่งตกไปเรื่อยๆนะครับผม ตกได้บ้างไม่ได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกติครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ตกได้แล้วตัวหนึ่ง หลังจากที่นั่งรอมานาน แค่ตัวเดียวนี่ก็ชื่นใจแล้วครับผม กับการตกหมึกครั้งแรก ประสบความสำเร็จเรียบร้อยครับ ตกหมึกเสร็จเราก็ขึ้นมาบนฝั่งเพื่อหาของกินก่อนเข้านอนนะครับผม ตอนนี้เราก็กลับแยกย้ายเข้าพักผ่อน สวัสดีตอนเช้าของอีกวันครับผม ตอนนี้ก็อากาศแจ่มใสฝนตกปล่อยๆนะครับผม ผมก็ขับรถ เพื่อออกไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงถนนเลียบชายทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเจอกับพี่หนุ่มกำลังจะกลับพอดี แต่เราก็ขอให้พี่หนุ่มถ่ายรูปให้เราก่อน สักรูปจะได้รูปหล่อๆมาไว้อวดกันครับผม อย่าลืมไปติดตามเพจ พี่หนุ่มแบกกล้องวิ่งนะครับผม
You can walk out through this open door, just like so many times before. And if you don't find what you're looking for, you may be lost forevermore. Oh yeah.
ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผม เราก็แยกย้ายกลับที่พัก ส่วนผมอยากขับไปถ่ายรูปชมวิว ริมชายทะเลก่อนนะครับผม
Oh, you know that it ain't always easy. You know that it ain't always right. When love finds a place in your heart, there comes a time when, baby, you should know if we're gonna make it, you gotta let it I can't wait. Find out in the end that you will not.
แต่สิ่งไม่คาดคิดมันกำลังจะเกิดขึ้นครับทุกคน ซึ่งผมเห็นวิวตรงพื้นกระเบื้องนี้สวยมาก ผมเลยขับรถเข้าไปทันใดนั้นเอง เรียบร้อยครับผม ล้มสิครับ รออะไร พื้นกระเบื้องลื่นขนาดนี้ตอนนี้ก็เริ่มยกรถขึ้นแล้วนะครับผม ไม่รู้จะยกขึ้นยังไงนะครับผม ยกขึ้นมันก็ไหลไปตามพื้นกระเบื้องครับผม จะพยายามอยู่สักพักหนึ่งนะครับ มองหามุมก่อนว่าจะยกวิธีไหนยังไงดี เพราะพื้นกระเบื้องมันลื่นมากครับผม ซึ่งการยกนี่ทำได้ยากมาก แต่ก็ทำไงได้ครับ มาคนเดียว เพราะเพื่อนเขายังอยู่ที่พักกันอยู่เลย ตัวเองอยากออกมาเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครับผม นาทีนี้
ยาวนานความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาวส่องแสงลงมาตั้งไกล
ตอนนี้ก็ยกรถขึ้นได้แล้วนะผมก็
ใจฉันยังคง
ขอสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ่ายรูปสักหน่อย สวยไหมครับผมมุมนี้ มุมแห่งความทรงจำครับผม เราก็เดินทางกันต่อไปเพื่อไปเจอกับพี่แบงค์ ซึ่งเรานัดกันไว้ว่าจะไปขี่รถรอบทะเลเพื่อที่จะหาร้านกาแฟสักร้านนั่งชิวๆกันครับผม
ดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาลของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรานัดเจอกับพี่แบงค์แล้วนะครับผม เพื่อที่เราจะได้หาร้านกาแฟต่อไป เราก็เดินทางกันครับผมไม่รอช้า ตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม เราก็ได้คุยกันแล้วว่าจะเอาร้านไหนดี ยังหาร้านสวยๆที่ถูกใจไม่เจอสักที
คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล
ตอนนี้เราก็เจอมุมถ่ายรูปสวยๆอ่าวประจวบแล้วนะครับผม เราก็จอดแวะถ่ายภาพสักหน่อย เพื่อเป็นที่ระทึกและที่ระลึกไปในตัว
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
ตอนนี้เราก็ได้ร้านกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับทริปนี้ สนุกและโหด ไปในตัวเลยไหมครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงฝากติดตาม คลิปของผมด้วยนะครับ
ของฉัน